ไหลอีกไหมอือหือ คุ้มเลย ไม่เข้า scatter ก็ไม่ว่าเลยนะจ๊ะจุดนี้เลิศจึ้ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีก ยังไม่ลองมาลองกันดูจ้า
สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราก็กลับมาเจอมาเจอกันที่เกม Lucky Neko กันอีกแล้วจ้า เกมต้มหมิวนำโชคของเรานั่นเองอะเนาะซึ่งอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยก็คือแบบพาเพื่อนๆพกงบมาแบบจุกจึ้งพอสมควรเลยนะจ๊ะแปดร้อยโอ้โห แล้วคือเปิดฉากมาโอ้โห สวยคุ้มสวยสะบัดสวยไม่ไหวจ้าเจอดอกนี้เข้าไปเนาะหลักหมื่นแบบจึ้งๆอะแก อันนี้คือเลิศเลย คือตัวเนี้ยมันเล่นง่ายแตกปังมากๆอยู่แล้ว เราก็เลยพาเพื่อนๆมาเล่นแต่ก็ไม่คิดว่าแบบ โอ้โห จะจึ้งจะจ้วยขนาดนี้ โอเค สวย ยาวๆกันไปเลยสาว อือหือเลิศ ยังไง เอ้ย ยาวไปยาวไปจ้าวันนี้ โอ้โหแล้วดูดูตัวคูณตัวคูณคูณสิบสี่ด้วยจ้ะแม่เอาเรื่องเอาเรื่องแบบจัดๆจริงๆอ่ะดอกนี้ได้มาอีกเลิศเลยสาว ห้าพัน กว่าแบบเลิศเลยอะเนาะโอ้โห ของแท้ ไปกันต่อเลย รอบนี้เน้นๆ จะได้อีกไหมอือหือจะเหลือเหรอจุดนี้วายรอบนี้ดอกนี้แบบคุ้มสะบัดโอ้โห เอามาอีกจะสาวยาวๆไปเลยดีครับดอกนี้ก็โบะเข้าให้ สองพันเจ็ดร้อย โอเค แจมสะบัดเลยได้มาอีกแล้วจ้ะจุดนี้ดอกนี้เนาะโอ้โห แจมโบะแจมบะจวดเรื่อยๆจวดยาวๆกันต่อไปเลยก็แล้วกัน คือแบบด้วยความที่ในวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนๆมาเจอมาเจอกันมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์นะเนาะมันก็เลยแบบเล่นง่ายแตกปังสะบัดแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้จะรองรับ True Money Wallet ไว้ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยนะจ๊ะเอารอบนี้ก็สวยวายไปแบบคุ้มๆจึ้งๆคูณสิบด้วยดี สี่พัน กว่าเออ โอเค แจมโบแจมบาของแท้จ้ะบอกเลยเนาะสาวเลิศเอาเรื่องอะ จวดไปจวดไปขอกำไรแบบเน้นๆเออเน้นจริง ได้มาอีกแล้ว สามพัน กว่าแบบเลิศแบบจึ้งหนีแจม โอเค สวยสะบัดสวยไม่ไหวได้กำไรแบบโอ้โหให้ปลื้มจ้ะ ห้าพัน กว่าแบบจึ้งแบบคุ้มเลย ยาวๆกันต่อไปเลยสาววันนี้ดอกนี้มาบ สวย รอบนี้ดอกนี้ก็แบบเน้นๆกันไป พันแปดร้อย เลยจ้ะจะได้อีกไหมโอเค แจ่มว้าวไหลยาวๆกันไปอีกดีครับได้วายอีกวายอีกอือหือสวยสะบัดจริงๆ โคตรเลิศอะโคตรชอบเลยแป๊บเดียวคือ สามหมื่นเก้าพัน อะแกวันนี้เราน่าจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเล่นกันยาวอะดูทรงแล้วเพราะว่าแบบมันปังมากๆเนาะแล้วคือขอบอกไว้ก่อนเลยนะจ๊ะถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีแบบสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือเล่นตามนั้นใส่ตามนั้นได้เลยเนาะสาวขอวายแบบคุ้มๆเลยแม่ นั่นไงแปดพันกว่า ไหลอีกไหมอือหือ คุ้มเลย ไม่เข้า scatter ก็ไม่ว่าเลยนะจ๊ะจุดนี้เลิศจึ้งพูดเลยได้มาอีกหลักหมื่นพุ่งไปสี่ สี่หมื่นอะสี่หมื่นแปดแล้วอะโอ้โห เยอะขนาดนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้วก็ได้มั้งจึงมากๆแล้วจ้าจบเกมกันดีกว่าเนาะโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของข่าวก็ได้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย